ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้วันที่ 4 นะครับ กรกฎาคมพศ 2563 นะครับ ทางร้านเราก็ได้ทำการจัดโปรโมชั่นนะครับ ที่ร้านตัวจังหวัดมหาสารคามนะครับ แถวเทศบาลบ้านส่องนางใหญ่นะครับ ก็วันนี้ตอนเช้าๆนะครับ ตอน7 โมงกว่าๆนะครับ ก็มีลูกค้า มารับสินค้านะครับ เป็นท่านแรกนะครับ ตัวนี้เป็น submerse ของยี่ห้อโจไดนะครับ ก็ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ จะเข้ามาเลือกซื้อสินค้านะครับ ก็เข้ามาได้นะครับที่ ตั้ง GPS มาเลยก็ได้นะครับ แถวบ้านส่องนางใหญ่นะครับ เทศบาลบ้านส่องนางใหญ่นะครับ ก็วันนี้ก็ คุณลูกค้าก็มารับเป็น submerse โจไดนะครับจำนวน 13 ชิ้นนะครับจำนวน10 13 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวพาชมสินค้าในร้านก่อนเลยนะครับตอนนี้ก็เราก็เตรียม สินค้ามาไว้เพื่อรองรับลูกค้านะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น submerse โจไดนะครับ แล้วก็แผงนะครับโมโน 410 วัตต์นะครับ ก็มีนะครับ แผง340 วัตต์นะครับ แล้วก็จะเป็น 370 วัตต์โมโนนะครับ อันนี้ก็ทีมช่างกำลังต่อสายรอนะครับ submerse ของยี่ห้อ KK นะครับ ตัวนี้ก็เราก็จัดโปรอยู่นะครับ เป็นลดราคาจากราคาหน้าป้ายทั้งหมดตัวละ 800 บาทนะครับ ถ้าท่านที่ สนใจใน submerse หรือว่าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็เข้ามา ชมได้นะครับ ที่ ร้านโซล่าเซลล์มหาสารคามนะครับ ก็วันนี้เราจะจัดโปรตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้านะครับ ถึง 4 โมงเย็นนะครับ ก็มีของไม่ค่อยเยอะนะครับ ยังไงก็ท่านที่สนใจก็รีบเข้ามาก่อนเลยนะครับ สินค้าหมด ก็เราก็จะหยุดนะครับ หยุดการจัดโปรไปก่อนนะครับ แล้วรอบหลังถ้ามีโอกาสก็จะทำการจัดอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตนะครับทำคลิปสั้นๆ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว สายๆนะครับ อาจจะลงไปอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ให้ท่านได้ดูนะครับ ก็วันนี้ก็ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ เบอร์โทรนะครับ ลืมบอกเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรก็ 087-026-3118 และ 085-926-6349 นะครับ เดี๋ยว มาดูเบอร์โทรก่อนนะครับ ขอเบอร์โทรนะสติ๊กเกอร์ ช่างผู้ทำงานนานนะครับ มาประจำการอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เบอร์โทรนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ชุดประกอบเสร็จนะครับท่านถามมาเยอะนะครับสำหรับ submerse โจไดนะครับรุ่น3แผง จากราคาปกติ ชุดประกอบเสร็จสำเร็จอยู่ที่ 29,500 นะครับเราจัดโปรอยู่ที่ ราคาเท่าใดเนาะ ชุดโจได3แผง 3แผงจาก 29,500 นะครับเราจัดโปรอยู่ที่ 27,500 นะครับ ถ้าเป็น4แผงนะครับก็ submerse โจได1แรง 33,000 33,000ถ้วนนะครับลดเหลือ 31,500 ครับถ้าเป็น submerse KK นะครับจาก ชุด3แผงนะครับจาก 27,700 นะครับลดเหลือ 25,700 นะครับ เดี๋ยวดูแผงโพลีบ้างนะครับ แผงโพลี KK นะครับ ชุด3แผง 28,000 บาทนะครับชุดประกอบเสร็จ ลดเหลือ 25,900 นะครับ ถ้าเป็นของโจไดแผงโพลี โจไดแผงโพลีนะครับ 27,000 บาทถ้วนนะครับชุด3แผง ลดเหลือ 24,900 บาทนะครับ ก็ยังไงก็เข้ามาชมก่อนนะครับไม่ซื้อไม่หาไม่ว่านะครับเข้ามากินน้ำเย็นๆที่ร้านเราก็ดีใจแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตนะครับจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวอีก สายๆอาจจะลงอีกสักคลิปหนึ่งนะครับก็วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ